แสงไฟและเสียงระเบิดเป็นเสียงที่ตรึงชีวิตผู้คนในกาซาเมื่อสงครามลากยาวกว่า1 เดือน การสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮามาสยังเป็นไปอย่างเข้มข้น อิสราเอลเดินหน้าบุกภาคพื้นดินในกาซาเสียงปืนระเบิดท่ามกลางซากปรักหักพังเป็นภาพสะท้อนความเสียหาย ทั้งที่พักอาศัยและความสูญเสียของผู้คน
והשלטוניות שלו, ולעשות כל דבר אפשרי
เบนจามินเนทันยาฮูนายกอิสราเอล
להשיב את החטופים שלנו הביתה, גם עם משלוחי נשק רבים שאנחנו יודעים לחו"ל.
ยืนยันว่า สงครามในกา ซาจะดำเนินต่อไปจนกว่ากลุ่มฮามาสจะพ่ายแพ้ แต่อิสราเอลจะไม่ปกครองกาซาหลังสงครามยุติ เป็นท่าทีของผู้นำอิสราเอล
Without the release of the Israeli hostages against the Hamas enemy, the Hamas terrorists.
หลังสหรัฐเห็นว่า ชาวปาเลสไตน์
But we want to facilitate the safe passage of civilians away from the zone of
ควรเป็นผู้ ปกครองกาซา หลังจบสงคราม แม้สงครามยังอยู่แต่ช่องทางการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเริ่มขึ้น เมื่อสหรัฐเจรจาขอให้อิสราเอลเปิดทางการช่วยเหลือผู้คนในกาซาเปิด2เส้นทางไปยังพื้นที่ปลอดภัย รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐระบุว่าอิสราเอลตกลงหยุดโจมตี 4 ชั่วโมงต่อวัน ขณะที่ขบวนรถบรรทุกเพื่อการช่วยเหลือเข้าไปในกาซาได้มากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากวิธีทางการทูตโดยโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐและเจค ซัลลิแวนที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติที่เชื่อว่าก้าวเข้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ไบเดนระบุว่าการหยุดปฏิบัติการโจมตีตกลงกันไว้ 3 วันเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและสหรัฐเจรจาให้ขยายวันหยุดยิงเพื่อเพิ่มโอกาสให้ฮามาสปล่อยตัวประกันคาดว่ามีกว่า 240 คน
علما أننا قد لا نستطيع
กลุ่มอิสลามิกจีฮัด
تقديم الرعاية الصحية لها
หนึ่งในกลุ่มติดอาวุธในกา ซา
في ظل انعدام الدواء والوقود والكهرباء.
ประกาศเตรียมปล่อยตัวประกันเป็นผู้หญิงสูงอายุและเด็กชายให้เหตุผลว่าปล่อยตัวเพื่อมนุษยธรรมและเพื่อให้ตัวประกันได้รับการรักษาหลังการเผยแพร่คลิปวิดีโอตัวประกันทั้งคู่
שמראה אות חיים של חנה ויגיל היקרים מתוך רצועת עזה. אנחנו מחבקים אותם
ขณะที่โฆษกกองทัพอิสราเอล
ואת המשפחות שלהם
ระบุว่า
ואומרים להם ולכל המשפחות של החטופים, והחטופים הם שומעים אותי.
คลิปวิดีโอนี้เป็นเหมือน สัญญาณแห่งชีวิตและมองว่าท่าทีนี้ของกลุ่มอิสลามิกจีฮัดเป็นเพียงการทำสงครามจิตวิทยา ทั้งความปลอดภัยของตัวประกันและชีวิตของผู้คนในกาซายังเป็นความหวังของคนทั่วโลกที่อยากเห็นพวกเขาปลอดภัยและเห็นปลายทางของสงครามจบลง